สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินสมายนะครับ แล้วก็อยู่กับเซิร์ฟ 1GC นะครับ วันนี้จะมาสอนโหลดเซิร์ฟ 1GC นะครับ ซึ่งตอนแรกผมจะโหลดแบบทับเซิร์ฟเวอร์อื่นก่อนนะครับ ตอนแรกเราก็กดโหลดมาเลยครับ ตัวทับอยู่นี่ นะครับ ทับเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ กดมา จากนั้นเราก็กดคลิกแสดงการดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ ทาง ล่างขวานี่นะครับ แล้วก็แสดงในโฟลเดอร์ จากนั้นเราก็จะได้มานะครับ เป็น launcher อย่างนี้ นะครับ กดดับเบิลคลิกไปครับ จากนั้น คลิกขวาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คลิกขวาตรงอันแรกแล้วก็ Alt บวก E นะครับ กดไป แล้วเราก็หาเซิร์ฟเถื่อนนะครับ ที่เราจะทับ เซิร์ฟเถื่อนของผมก็อยู่ได้ดี แล้วก็นี่ครับเซิร์ฟเถื่อน นะครับ กดไป กดโอเคไปนะครับ ทับไปเลย แล้วก็ yes to all ครับ yes to all เนี่ยครับ กดไป รอสักครู่ก็เสร็จ จากนั้นเราก็เข้าไปได้ดีที่เราทับเมื่อกี้นะครับ ได้ดีนี่ครับ นี่ครับเซิร์ฟเถื่อน WarZ ที่เราทับไป จากนั้นเราหา ไฟล์ที่ชื่อว่า mgz launcher นะครับนี่ครับ mgz launcher มันจะเป็น launcher ของเซิร์ฟ 1GC นะครับเราก็กดเข้าไป กดเข้าตามปกติ จากนั้น กดสมัครครับ สมัครอะไรก็ได้ นะครับ จุด123@gmail.com pass ก็อะไรก็ได้นะครับ pass อะไรก็ได้ กดสมัครเลยครับ จากนั้นเราก็รอนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะโหลดทับให้ ก็จะโหลด ก็จะ run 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 ทับให้ นะครับ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วครับ รอเสร็จแล้วเราก็เล่นได้เลยนะครับ อีกแบบหนึ่งจะสอนแบบ ไม่ทับเซิร์ฟอื่นนะครับ สมมุติว่าไม่มีเซิร์ฟไหนเลย ไม่มีเซิร์ฟเถื่อนไหนเลย เรามีแต่เซิร์ฟแท้อะไรอย่างนี้ เซิร์ฟแท้คือมันทับไม่ได้นะครับ เราก็จะทำยังไง สมมติเราไม่มีเซิร์ฟเถื่อนนะ มาแรกเราก็กดโหลดมาเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมตอนแรก แล้วก็เราก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นทำยังไง ได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็กด สร้างก่อนครับ กดสร้างโฟลเดอร์ 1GC นี้ก็ได้ สร้างเสร็จแล้วเราก็ เข้ามาตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็กด มาอย่างนี้ฮะ คลิกขวาแล้วก็ ALTE ใช่ไหมครับ จากนั้น เราก็หาที่เราสร้างเมื่อกี้เราสร้างอยู่ไหน ผมสร้างอยู่ตรงนี้ดาวน์โหลด แล้วก็ 1GC ผมสร้างอยู่ตรงนี้ ผมก็กดคลิกอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บก็โอเค ก็รอ นะครับ จากนั้นเราก็จะได้มาอย่างนี้เห็นไหมครับ เราไม่อยากทับเซิร์ฟอื่น เพราะว่าเราไม่มี ก็เริ่มมันเหมือนเดิม แล้วก็กดสมัครก็แล้วแต่หรือว่าสมัครไว้แล้วมีรหัสแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ นะครับ จากนั้นมันก็จะโหลดให้โดยไม่ทับเซิร์ฟอื่นนะครับ มันจะโหลดแบบเต็ม 4,700 นะครับ ก็ถือว่า ไม่นานมากนะครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็เล่นได้เลยครับ โอเคครับ มีปัญหาตรงไหนสอบถามทักแชทแอดมินสมายเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ